มาติดตามแนวทางลาวพัฒนาวันที่25เนาะ
ครับกราบนมัสการครับผม
มาติดตาม
ติดตาม
เป็นแนวทาง
สาวลาว
สาวลาวคักๆวันที่25เดือน11ที่25เดือน11แล้วพี่น้อง อีกจังหน่อยก็หนุ่มขึ้นอีกปีหนึ่งแล้ว
แม่นอยู่บ่ครับ
ว้ายแม่นแล้วเนาะ หนุ่มขึ้นอีกปีหนึ่ง
ขึ้นหลอกขาบได้คืองูมันก็ขี้นมอยู่แล้วครับ
ใช้ครีมตัว สวยแบบไม่ใช่ธรรมชาติกับนั่นแน่กับทุกคนเขาไป ดึงเสริมเติมแต่ง <laughs> เขาก็ดึงเสริมเติมแต่งน่ะ16ธรรมชาติ
ไปเติบแตงสิครับโอ้ย
อายุ16อยู่ตลอดเวลา ลาวพัฒนา วันศุกร์เนี่ยเนาะ
ครับ
ลาวพัฒนาวันศุกร์ ก็ติดตามเป็นแนวทางเนาะ ของอาจารย์เองก็ เจาะแตกมาวันพุธเมื่อกี้เนี่ย หลุดทั้งวิ่งทั้งลูดเลย หลุด เข้า3งวดหลุดงวดหนึ่งแล้ว ลาวพัฒนาวันศุกร์ วิ่งลูดบนอย่างเดียวของอาจารย์เน้นบนอย่างเดียว เน้นบนวอลอนี่วิ่งลูดบนเด้อลาวพัฒนา วอลอบน เน้นที่เลขบนของอาจารย์ สาวลาวคักๆรักษาสุขภาพนี่เด้อพี่น้อง โอ
ทั้งหนาว
้
ทั้งหนาวทั้งฝนสิครับ
ได้ยินเพิ่นว่า
ฝนก็มา
ฮะ
ทั้งหนาวทั้งฝน
แม่น
เข่าก็ร้อยแพร่ซุ่มตากเข่า
บางคนกำลังตากเขาลอยเลย เห็นหลายคนอยู่เขาบนกันหลายคนอยู่ วอลอบนในแนวทางสาวลาวพัฒนา คัดเน้นๆ ข้างบนนี่เอา จุด งวดที่ผ่านมาออก303เนาะ
ครับ303กับ83ล่าง
เอา วอลอบนอย่างเดียวเน้นไปที่เลข1
เมื่อแรกนี่สิปลา3บ่
รอง2บนอย่างเดียวได้นี่บนอย่างเดียว
ถ้า3แล่นอยู่นี่สะอันหางวดเลยเด้ครับนี่
ไม่เป็นไรขนาด7ยังอยู่นานก็ยังไปได้เนาะ เพอๆมาแรงมันมีดอก3อันนี้รูดบนอย่างเดียวนะรูดบนอย่างเดียว1กับ2
ผมก็คิดว่าบ่มีหรอกผมตัดถิ่มเลย3ของผม
3 ไม่มีแล้วของอาจารย์ก็ไม่มี3แล้วนี่
ตัด3ถิ่มเลยบ่เอา
วิน เลขวินก็จะอยู่ที่ วินก็เน้นบน 5 2 7 1 เลขวินนี่
5271
วินบน สลับตัวได้1752 1257 1572ประมาณนี้สลับเอา กันล่าง กันล่าง11เบิ้ลกันล่างกันล่าง1122 1 2 2พอสูตรของอาจารย์เป็นสูตรบน เน้นที่เลขบน นี่กันล่างเด้อเลขบน กันล่าง
กันเบิ้ล1122
<coughs> ตรงๆเจาะให้แบบตรงๆเลย ตรงๆ 2 5 2 7 1 5 1 7
สี่คู่บ่ครับ
สี่คู่
2527 1517
มี57อีกตัวหนึ่ง ขันเฮาวินมันก็มี57อีกตัวหนึ่งเอา 57ก็ลงรถซะนะ
ครับ ลงแล้วครับตืมไปรถ
ตื่มไปรถก็บนอย่างเดียวเนาะไม่หลายตัว
ครับอันนี้บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว ไม่หลายตัว บนอย่างเดียว ไม่หลายตัวแล้วก็จะมีตัวเน้นให้แขนแขน เน้นให้แขนแขน นี่ร้อน เน้นรอง 57
2 27 17
27 17 3ตัวด้วยบัดนี้3ตัวก็5 2 7 5 1 7ก็มีแค่นั้นแล้ว3ตัวมี5 1 7 5 2 5 2 7ที่ตัวไหน นี่ตัวรอง ลองเด่น เด่นอยู่ที่สองชุด5 2 7 5 1 7นะ3ตัวมี2ชุด5 2 7 5 1 7มีเท่านี้ นอกนั้นไปวินเราเอง2 2 7 1หรือว่าจะ5 1 2ก็ไปวินเรา อาจารย์ให้อยู่ที่ ชุด5 2 7เน้นๆตัวรอง เอาสาวเล่ากับคักงวดนี้อาจารย์นำมาให้เขียนเลยบนอย่างเดียว ปู่45บนอย่างเดียว ปู่45ปากกาไรเร็วเนาะมัน
อืม ซื้อไม่ได้ครับ
อ๋อ
เปียงครับมื้ออื่นก็หมดแล้ว
เป็นหยังขอเงินกับ FC มาซื้อปากกานี่เด้อผู้ละ10
โอ้ย
บาท ไป ใจดีเนาะ ใครใจดีโอนปัจจัยมาซื้อปากกา เด้อที่ได้เขียนให้ FC เบิ่งเอาทีนี้ก็มาดู วันที่25เดือน11เดือนพฤศจิกายนเนาะใกล้จะเข้าเดือนธันวาแล้ว2565ลาวพัฒนา วันศุกร์เด้อพี่น้อง วิ่งลูดบนอย่างเดียวเน้นไปที่เลข1รองที่เลข2บนอย่างเดียวนะ วิ่งลูด19ประตูบนเราเน้นที่เลข1กับเลข2ตัวรอง วินบนมันจะมี5271 5127ถ้าใครวินชอบวินเนาะ5127 5271ถ้าจะวิน3ตัวก็เอาเลข2กับเลข1เป็นหลัก10เนี่ย125 127 115 117แล้วก็525 527 515 517ประมาณนี้ถ้าใครวินนะ57นี้ตัวรองเด่นสุดๆคือ27อันนี้ตรงๆเด่นสุดๆก็17นี้ตรงๆตัวรองก็จะมี3ตัว กลับไว้หน่อยนึงนะพี่น้อง27นี่กลับไว้หน่อยนึงข้างบนอย่างเดียว17ก็กลับไว้น้ำกลับไว้สุดตัวแล้วแต่ว่ากลับไว้หน่อยนึง แต่ว่าตัวเน้นมันคือ27กับ17 2552 1551นี่กลับไว้น้ำหน่อยนึง เป็นบนอย่างเดียวบนอย่างเดียว5775ไผมัก7557ก็นำเต็มสปีดรถก็ได้เพราะว่า สูตรนี้เดินดีเดินน้ำกัน แต่ว่าอาจารย์ให้เน้นไปที่2772แล้วก็1771เน้น27กับ17เลขกันล่างมี2ชุดมี11กับ22ชุด3ตัวเน้นไปที่527 517 527เม็ดเดียวนะ
แขนเนาะครับเนาะ
สาวเล่าแขนๆเลยเอาเรามารวยไปด้วยกันทั่วไทยทั่วโลกเด้อ
โอเค
เอาเฮงๆเลยรวย
ครับสาธุครับผม เอาแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อ ปูก็สรุปให้แล้วก็โอเคแล้ว ตามนี้เนาะครับเนาะ